สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะนำเสนอเทคนิค ครับในการสะพายกระเป๋านะครับ อย่างเช่นกระเป๋าแบบนี้นะครับ อย่างเราสะพายข้างนะครับสะพายจนเบื่อแล้วนะครับ เราก็สามารถปรับมาเป็นกระเป๋าเป้ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ ที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ หรือถ้าเป็นกระเป๋าที่ ปรับสายไม่ได้นะครับ เราจะทำยังไงเวลาเราสะพายแล้ว สายยาวเกินไปนะครับ สายยาวมาถึงขาครับ เวลาเดินก็ ตีขาเกะกะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การดัดแปลงเป็น กระเป๋าเป้สะพายหลังนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับก็จะเห็นว่ากระเป๋านะครับเขายาวนะครับ แบบนี้เรามีวิธีการทำให้กระเป๋าสะพายเป็นกระเป๋าเป้นะครับ นี่ครับเรามาดูวิธีการทำจากกระเป๋าสะพายเป็นกระเป๋าเป้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะกลับ กระเป๋าเรานะครับ ให้ หันหลังออกมา แบบนี้นะครับ จากนั้นเราค่อยไปเปลี่ยนเป็นกระเป๋าเป้ภายหลังนะครับ นะครับ วิธีการทำนะครับ นี่ครับแล้วก็เอาไว้ข้างหลัง แบบนี้นะครับ แล้วก็ ยกขึ้นไปแบบนี้นะครับ นี่ครับจากที่เป็นกระเป๋าสะพายยาวๆครับ ตอนนี้ก็เป็นเป้สวยๆนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ ก็เป็นกระเป๋าเป้นะครับ นี่ครับก็เป็นเป้ครับจากกระเป๋าสะพายเราครับ ก็เป็นกระเป๋าเป้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบ ก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ